สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานบอนไซและรักต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมอีก ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นต้นกระดังงาซึ่งเป็น ทั้งไม้ดอกและไม้ประดับนะครับ ก็ จะมีดอกที่ สวยงามนะครับ อีกทั้งมีกลิ่นที่ หอมเลยนะครับ ขณะที่ผมอยู่ประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ก็จะมีกลิ่น เข้ามา ในจมูกเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเช้านะครับ ก็จะมีกลิ่นที่ แรงกว่านี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจาก ไอ้น้ำที่ มันตกมาจากกลางคืนแล้วก็ลงมา ทำให้กลิ่นของต้น กระดังงา มันหอมไปในระยะไกล มากขึ้นครับ แล้วดูใกล้ๆเลยนะครับ สำหรับลักษณะของใบนะครับ แล้วก็ลักษณะของดอกด้วยนะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับก็จะมี ดอกออกมาตลอดทั้งปีเลยนะครับ ไม่เคยขาดเลยนะครับ ซึ่งผมก็เคยได้เห็น เพื่อนสมาชิก ได้นำต้นกระดังงาเนี่ยมาทำเป็นบอนไซ ซึ่ง ก็จะดูสวยงามมากเลยนะครับ ผมก็กะว่าจะ เอาสักกิ่งหนึ่งนะครับ ก็ มาตอนนะครับ สักกิ่งหนึ่งไว้ ลองทำบอนไซดูบ้าง เพื่อจะสวยเหมือนที่เพื่อนสมาชิกเขาทำนะครับ ครับผมก็เป็นการแนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยัง ไม่เคยเห็นต้นกระดังงา และก็เพื่อนที่ยังไม่รู้จักก็สามารถที่จะหาได้นะครับ ตามร้านค้าขายไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แต่ถ้าจะหาในป่านี่ก็ พบยากหน่อยนะครับ ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆนะครับ ขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ